สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การชมคลิป 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2565 โดยหมออ้อยนักพยากรณ์ไพ่นาคราชศาสตร์ทางดวงดาว ขอกราบสวัสดีปีใหม่ 2565 กับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป 12 ราศีประจำเดือนนี้และทุกๆเดือน และทำคลิปในช่อง YouTube ในช่องมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา เปิดศักราชใหม่แล้วนะคะ เปิดทรัพย์รับโชค ร่ำรวยปังๆกันทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน สุขภาพแข็งแรง สมมุ่งสมมาตรสมปรารถนา สมศีลสมธรรม สมร่ำสมรวย สมสวยสมงาม เงินไหลนองทองไหลมาหลั่งมาท่วมท้นหลั่งล้นมากหลาย ฉับพลันทันทีฉับพลันทันทีฉับพลันทันทีโอมสโหมรวย ร่ำรวยทุกวินาที สนใจที่จะดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อยเป็นการส่วนตัว โทรเข้ามาที่ 098-855-6364 หรือท่านใดที่ต้องการจะเสริมดวงบูชาดวง พิชัยสงครามกับหมออ้อยนะคะ โทรเข้ามาที่ 098-855-6364 ค่ะ ID Line punyawat.oil punyawat.oil ขอบคุณสำหรับการติดตาม ชาวลัคนาราศีเมษ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม การงานตั้งแต่กลางเดือนไปแล้ว จะมีงานจ็อบเข้ามางานแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะ คนที่ทำงานประจำจะรู้สึกว่ามีงานเข้ามาเยอะช่วงนี้ ส่วนคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีรายได้เข้ามา ช่วงจังหวะของการทำเงินนะคะ มีรายได้จากงานพิเศษ งานประจำ และก็งานจ็อบมากมายเลยนะคะ รายได้เป็นกอบเป็นกำ งานคือเงินเงินคืองานนะคะทำไปค่ะ บางท่านมีโอกาสได้ร่วมงานสังสรรค์งานเลี้ยงและก็งานมงคล ส่วนท่านที่ว่างงานอยู่ก็จะมีแนวทางในการทำงาน ในธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านด้วย บางท่านมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาในที่ทำงาน หรือบุตรบริวารช่วยเรื่องการทำงาน ผลของงานก็จะทำให้เกิดรายได้เพิ่มมากขึ้น การเงิน ชาวลัคนาราศีเมษมีรายได้จากงานพิเศษเข้ามามาก มีโอกาสสร้างรายได้จากงานที่ทำ ชาวเมษการเงินดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะคะ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ แต่ช่วงเดือน มกราคม 2565 เนี่ยค่อยยิ้มได้หน่อยมีโอกาสที่จะได้เงินจากแดนไกลได้เงินประกันหรือได้รับความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูง ความรัก ชาวเมษทั้งหลายคนโสดท่านมีโอกาสพบคนถูกใจในแวดวงการทำงานอาจจะเคยร่วมงานกันมาแล้วหรือเป็นเพื่อนกันมาพูดคุยกันมาแล้วและรู้จักกันมาก่อนพูดจาถูกอกถูกใจคบหาดูใจกันนะคะสำหรับชาวโสดทั้งหลายคนมีคู่ในช่วงนี้มีโอกาสที่คู่ครองคนรักของท่านช่วยเรื่องงานกับท่านนะคะหรือได้รวมหุ้นทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ครองไปไหนไปด้วยในดวงชะตาท่านมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับการ งานหรือว่าเรื่องทรัพย์สินธุรกรรมในเรื่องการเงินธุรกิจ ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองอะค่ะท่านมีโอกาสที่จะ ไปไหนไปด้วยทำด้วยกันนะคะแล้วก็ได้เป็นพูดง่ายๆว่าเข้าทางกันดีเหลือเกินนะคะสำหรับคนมีคู่มีความสุข เดินทางไปไหนก็จะมีโชคลาภด้วยโดยเฉพาะปลายเดือนมกราคม 2565 นะคะแฮปปี้สุดๆเลยนะคะชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวเมษทั้งหลายนะคะสุขภาพ แข็งแรงดีเจ็บป่วยก็อยู่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายเจ็บหายป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่ก่อนนี้เดือนนี้จะหายค่ะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะโชคลาภมีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะชาวเมษทั้งหลายถ้าท่านต้องการที่จะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือต้องการที่จะเสี่ยงดวงในช่วงปีใหม่นะคะเดือนมกราคม 2565 เดินไปทำบุญที่ไหนแถววัดแถววาอารามสถานที่ทำบุญ ที่เดินทางไปทำบุญทุกที่อะค่ะนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้นะคะข้อควรระวังสำหรับชาวเมษผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้นะคะและผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยแล้วก็ทรัพย์สินสูญหายค่ะให้ทำบุญแก้เคล็ดหน่อยนะคะชาวเมษทั้งหลายใน ช่วงเดือนมกราคม 2564 ให้ชาวลัคนาราศีเมษและชาวราศีเมษทั้งหลายทำบุญคือซื้อเสื่อค่ะเสื่อหรืออาสนะที่จะให้พระนั่ง ปฏิบัติธรรมถวายวัดนะคะแล้วก็เครื่องเขียนเป็นสมุดดินสอปากกา อะไรก็ได้เป็น ที่เกี่ยวกับเครื่องเขียนนะคะไปทำบุญถวายวัดนะคะ จะดีมากเลยค่ะนี่สงแรงเลยนะคะสำหรับเดือนนี้หมออ้อยก็ต้องขอฝากคลิป12ราศี ประจำเดือน คลิป 12 ราศีของหมออ้อยด้วยนะคะในช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ก็ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาให้ฟรีค่ะช่วงเวลา 19.00 น. 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะติดตามกดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะอวยพรปีใหม่เลยนะคะเจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติรวยรวยเฮงเฮงมีความสุขกันทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ